ส่วนช่วงนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่จะไปใช้บริการท่าอากาศยานกันในช่วงนี้นะคะ โดยท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะขอขอให้ผู้โดยสารแล้วก็ผู้มาใช้บริการเนี่ยต้องเผื่อเวลาในการเดินทางนะคะ ก่อนเที่ยวบินออกเนี่ยอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง เนื่องจากกำลังจะมีการเดินทางของผู้แสวงบุญไปอุมเราะห์นั่นเองค่ะ เนื่องจากวันที่สี่ถึงห้ากันยายน แล้วก็ช่วงวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กันยายนนี้นะคะ จะมีการเดินทางของผู้แสวงบุญอุมเราะห์ท่าอากาศยานหาดใหญ่เขาเลยขอให้ผู้โดยสารแล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยเพื่อเวลาในการเดินทางก่อนเวลาเที่ยวบินออกเนี่ยอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็ควรจะเตรียมตัวให้พร้อมในการแยกสัมภาระติดตัวเวลาเข้าจุดตรวจค้นตั้งโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ชนิดพกพาหรือว่าโน้ตบุ๊กกันนะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสื้อคลุมเสื้อสูทเปล่าเบียร์นาฬิกาเข็มขัดยกเว้นกรณีถ้าเกิดไม่สะดวกถอดเสื้อคลุม
อืม ค่ะ อืม
เนื่องจากบางทีเสื้ออาจจะไม่มีแขนหรือว่าเสื้อเอวลอยหรือว่ากลัวจะโป๊เนี่ย
ค่ะ เออ
กรณีเนี่ยพนักงานตรวจค้นเขาจะเชิญเข้ารับการตรวจค้นในห้องที่จัดไว้เป็นการเฉพาะ
อืม
สำหรับสัมภาระที่มีค่าติดตัวนะคะขอให้ผู้โดยสารเนี่ยเก็บไว้ในเป๋าสัมภาระแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยก่อนจะนำใส่ถาดสัมภาระในการเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ค่ะ
แล้วก็เพื่อความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะขณะนี้เนี่ยท่าอากาศยานก็ให้บริการระบบตรวจสอบยืนยันตัวตนผู้โดยสารแบบ พี วี พี วี เอส ค่ะ โดยใช้ระบบไบโอเมตริกค่ะ ระบุตัวตนผู้โดยสาร โดยทำการลงทะเบียนและก็สแกนใบหน้าที่จุดให้บริการ เพื่อหรือว่าใช้งานผ่านระบบเช็คอิน จากนั้นนะคะก็จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาใช้บริการที่จุดตรวจความปลอดภัยก่อนเข้าพื้นที่ห้องพักผู้โดยสารขาออก โดยการสแกนใบหน้าหรือว่าสแกน boarding boarding pass รวมถึง e-boarding pass วางลงบนเครื่องและก็ระบบก็จะทำการอ่านตรวจสอบข้อมูลการเดินทาง แล้วก็จะต้องผ่านการตรวจสอบอีกครั้งที่คือประตูขึ้นประตูประตูขึ้นเครื่องอ่าต้องไปตรวจสอบตรงนั้นอีกหนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ด้วยการสแกนบัตรหรือว่าสแกนใบหน้าค่ะ ก็จะทำให้การคัดกรองเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำสะดวกแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการคัดกรองผู้โดยสาร และก็ยกระดับมาตรฐานสากลด้านความปลอดภัยค่ะ ช่วยลดระยะเวลาในการคอยของผู้โดยสารขาออกที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่หากว่ามีข้อสงสัยก็โทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม ค่ะ
ขึ้นอยู่บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะคะวันนี้จะเป็นวันแรกที่เขาจะขอความร่วมมือสี่ถึงห้ากันยายน
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ช่วงวันที่สิบแปดถึงสิบเก้ากันยายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้บริการท่าอากาศยานในช่วงนี้ก็อย่างน้อยเพื่อเวลาการเดินทาง
สิบแปด อืม ค่ะ
ก่อนเที่ยวบินที่ตัวเองจะเดินทางในอย่างน้อยสองถึงสามชั่วโมงทีนี้เวลาเข้าประตูค่าข่าวเนี่ยก็เตรียมของให้เรียบร้อย
อืม สองถึงสามชั่วโมงอืม ค่ะ
อันไหนที่เขาจะตรวจค้นก็แยกออกให้เรียบร้อยนะคะก็จะได้ไม่ไปรึงรังที่บริเวณหน้าประตูเอ็กซเรย์นั่นเองนะคะ
อืม อืม มันค่ะ อืมก็จะได้ลดเวลาในการเข้าใช้บริการด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ